ปิฆาิาโลิาโลิาด่พระเดนเพระธรมสาวสังฆาตุเจาสาวปันตสวาันตสาิยนาติยเนานสังฆานเนศรสังฆาเนยโอกาิมา อิมตุนิสสีิมตุลิสสอัตริยาอัคตริยาอันคาบุอันคาบุตูจตยั้งสองตูเตยังสองของเนจตานของเนจตานาอิสสะโรโลอิสการโลูอสุวังไบอุสุวังไบธรรมทีธรรมทีตาพิโสปิทยาตาพิโสปิทยาตาเบสุนัย

พเมศกวัสิงหาปีนีุ้ริภูมิยาทันสิงเสนนิพนธิเสือก็ขานุญาตยังอัิเมตทรูหงบุิตุปวยวันั Sikam tika'o Iksan Adik berdangkai Nekin netok kasih Hintam pihwe Pusat kubur Senan ekor Tokariwai အာမေနအာမေနမေနိကဝါအာမေနိကဝါဘဝန္တေစေအာမေနဘုရားရှင်ကဏ္ဍငရထာအာမေနဘုရားရှင်မုံလိနေအာမေနကိညာတိသဝေအာမေနကတိစ္ဆနာအာမေနဘုေသိယအာမေနအန္တနမအာမေနယေကံတ္တိ

นะสัทธานะสัทธาสติ

điên không được điên bình an phải luôn, không phải sạch mai, thật ngày xuân giờ không cần biết xa, không con người,

i uh,